วันนี้นะคะหยิบงานธงทีมธงแลกเปลี่ยนมารีวิวนะคะสำหรับใครที่ติดตามสนามศุภอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่าเราจะมีทั้งงานเสื้อทีมนะคะธงทีมแล้วก็หมวกทีมค่ะ อย่างวันนี้นะคะจะเป็นงานธงทีมนะคะ หรือเรียกว่าเป็นงานธงแลกเปลี่ยนก็ได้นะคะ มาจากทีมงานของ BEM Football Club นั่นเองนะคะ ถ้าดูโลโก้ดูดีๆแล้วนะคะ เห็นแล้วจะนึกออกเลยว่าเป็น BTS อะไรแบบนี้นะคะ รถไฟฟ้า รถไฟฟ้ามาหานะเธอ <laughs> ก็เป็นโลโก้ของลูกค้านะคะ จะเป็นโลโก้เป็นไฟล์งานของลูกค้าที่ลูกค้าสั่งงานมานั่นเองนะคะ มีทั้งโลโก้และก็ข้อความค่ะสำหรับใครนะคะอยากทำ อ๋อไม่ใช่อยากทำสิอยากทำธงทีมนะคะ ที่กำลังจะมีกิจกรรมนะคะ แข่งขันอาจจะเป็นฟุตบอลเชื่อมสัมพันธ์นะคะ หรืองานฟุตบอลประจำปี งานสโมสร งานกิจกรรมต่างๆ งานเลี้ยงรุ่นนะคะ เหมือนกับงานของ BEM Football Club นะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะสำหรับงานธงทีมนะคะ ก็ จะมีค่ะอย่างนี้เลย ความสวยงามนะคะก็คือพู่นะคะ พู่ที่ลูกค้าเลือกได้ด้วยค่ะว่า อยากให้งานพู่นะคะ เป็นสีอะไรอย่างทีมนี้เขาก็จะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ มีพู่แล้วก็มีงานเก็บขอบนะคะ เก็บขอบด้านข้างของชิ้นงานนะคะ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความพิมพ์โลโก้ได้เนี่ยค่ะ Bangkok ตรงนี้นะคะ ก็เลือกดีไซน์ได้เลย อย่างโลโก้เขาจะเป็นสีน้ำเงิน ไล่มาเป็นวิงวิงสีออกเหลืองเหลืองเหลืองทองทองนะคะ งานพิมพ์เราก็จัดให้ลูกค้าได้นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับงานโลโก้นะคะ งานธงทีมนะคะ ก็คือหัวเสานั่นเอง หัวเสาก็จะ สวยงามเงาวิ้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีก้านเสาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเชือกค่ะ เชือกเอาไว้ทำอะไรเอ่ย เวลาใช้งานนะคะ ใช้งานจริง ก็จะเอาไว้ติดที่ผนัง หรือว่าเอาไว้ห้อยในรถก็ได้นะคะ ก็จะอยู่ที่ลูกค้าค่ะ ว่าจะไปใช้งานแบบไหนนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับงานของเราก็คือ เราจะพิมพ์งานนะคะเป็น2ด้าน อันนี้คืองานด้านหน้าใช่ไหมคะ งานด้านหน้า พอกลับด้านนะคะ งานด้านหลังก็จะเห็นชิ้นงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้งาน2ด้านเลยค่ะ แล้วก็ถ้าธีมงานนะคะ อย่างของทีมนี้ธีมงานเขาเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันว่า พู่ที่จะเอามาใช้นะคะ อยากให้พู่เนี้ยเป็นโทนสีไหนนะคะ ดีไซน์ได้ทั้งหมดเลย เพราะว่างานแต่ละชิ้นนะคะ จะเป็นงานเฉพาะของลูกค้าเลย งานธงทีมธงแลกเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นของลูกค้าเลย ของทีมนี้โลโก้นี้เลือกพู่ได้นะคะ เลือกงานเย็บขอบเย็บมุมได้ว่าต้องการสีไหนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านนะคะ ทั้งหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจ บริษัทเอกชนนะคะ ทุกทางทุกด้านเลยขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ